ก็ขึ้นไปถ่ายตรงนั้นแหละครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับดูนะครับ อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ เต้นรำนะ ก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะ อันนี้เป็นการเต้นที่มีความสวยงามเหมือนกันนะครับ สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับบ่าวแนวพาลุยก็ครับผมสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะตอนนี้บ่าวแนวกะอยู่ที่สวนดุสิตเซ็นทรัลปาร์คพี่น้องอันนี้คือมุมสูงคือว่าจุดชมวิว นี่จะเป็นจุดชมวิวนะทุกคนจะเห็นภาพบรรยากาศที่มีความสวยงาม บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะ บ่าวแนวมานี่เป็นครั้งที่สองนะ บ่าวแนวมาเป็นครั้งที่สองเนื่องจากว่าครั้งแรกของบ่าวแนวนี่ มาช่วงตั้งแต่ช่วงที่เปิดตัวแรกๆไปช่วงวันที่เปิดตัวได้ประมาณ สามสี่ มื้อบ่าวแนวก็มาแต่มื้อนี้บ่าวแนวจะมาอัปเดตสถานการณ์ในเบิ่ง แน่นอนรู้สึกว่าสวนแห่งนี้นะเป็นสวนที่ว่าใหญ่ที่สุด ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะเป็นสวน ดุสิตเซ็นทรัลปาร์ค ที่เปิดขึ้น และกะที่เป็นกระแสดราม่ากันหนักมากๆนะ ผู้คนนี่หลั่งไหลมานี่ค่อนข้างที่จะหลายแห่ง นะ ถึงแม้จะว่าเกือบจะผ่านไปหนึ่งเดือนเต็มแต่ว่าผู้คนก็ยังแน่นหนามากๆนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกสวนแห่งหนึ่งที่ว่ามีพื้นที่เจ็ดไร่ในการใช้สอยอยู่ตรงนี้ นะครับถือว่าเป็นสวนหนึ่งที่เป็นค่อนข้างง่ายที่สุดของเมืองไทยเลยในตอนนี้นะ นะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนย่างชมเมืองบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะ บอกได้เลยว่า สุดยอดจริงๆนะอันนี้จะเป็นจุดชมวิว นะมา คนกาจะแน่นหนาหน่อยจะมา ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ บรรยากาศเนี่ยบอกได้เลยนะว่าสุดยอดจริงๆ ทุกคนมาไปมาใกล้สักก็ อันนี้จะเป็นจุดชมวิวที่ว่าบอกได้เลยว่าไผมาแล้วก็ต้องมาจุดนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นจุดชมวิวที่แบบบอกได้เลยว่างาม นี่นะครับทุกคน จะเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามมากๆ เขาพอได้เห็นหลายๆคนนะเขาเจ้ามากันกัน เขาเจ้ามานี่ก็คือมาเบิ่งบรรยากาศจุดๆนี้แหละ นะมาว่ามา อันนี้จะถ่ายและก็รีวิวบรรยากาศให้หลายๆคนได้เห็น
ถ่ายสิไหนก็เดินมาแล้ว
อ่า ผู้ใดมาเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ว่าสวยงามนะ สวยงามแฮงหลายมาก มันค่อนข้างที่จะแบบมีความสวยงามและก็ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์สำหรับสายที่แบบ ถ่ายรูปหรือว่า เซลฟี่ต่างๆนะมันมันตอบโจทย์มากจริงๆนะครับทุกคน ดูบรรยากาศนะข้างล่างโอ้โหแบบ เยอะคนเยอะมากๆนะครับนะ บอกได้เลยว่าตั้งแต่เปิดตัวไปจนถึงวันนี้นะครับก็ผู้คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ วันแรกที่เปิดตัวไปนี่บอกได้เลยว่าสุดที่สุดของที่สุดนะครับแต่ก็ จะถึงหนึ่งเดือนแล้วนะครับในการเปิดตัวก็ผู้คนก็ยังมาแน่นหนาเหมือนเดิม นะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะ เป็นสวนหนึ่งที่ว่า บอกได้เลยว่ามีต้นไม้หลายชนิดมากๆนะเป็นต้นไม้พื้นบ้าน นะ บอกได้เลยว่าธรรมชาติที่สุดจริงๆนะครับ จะพาทุกคนเดินลงดูชมบรรยากาศรอบๆ จะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศแล้วก็ดูวิวที่มันสวยๆงามๆนะ ของสถานที่แห่งนี้ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนั่นเองนะทุกคน ดูนะครับผู้คนมาแบบเยอะมากๆนะ ใช้คำว่าเยอะจริงๆนะแต่ อันนี้มันเป็นวันหยุดนะมันเป็นวันหยุดวันวันอาทิตย์นะวันหยุดหนึ่งสัปดาห์นะผู้คนก็เลยอาจจะดูไปเยอะเยอะ เยอะกว่าผิดปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ ผู้คนก็พากันบางคนอาจจะยังไม่เคยมานะแต่บางคนก็อาจจะมาแล้วนะครับ ไป ก็จะพาไปทุกคนไปดูอีกมุมหนึ่ง บอกได้เลยว่าคนเยอะจริงๆนะครับดูนะครับมากันแบบ แน่น ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์มากๆแม้แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาเยอะจริงๆ
ลิซ่าไปไหนที่บอลไปไหนล่ะ
จุดนี้นะครับจุดนี้ที่ผมกำลังจะให้ทุกคนดูนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่ ตกกลางคืนนะจะเป็นมีไฟแสงสีนะ จะเป็นน้ำพุแล้วก็เล่นไฟแสงสีเสียเสียงนะ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับมาตอนคืน มาตอนคืนนี่มันมันแบบบอกได้เลยว่างามนะ มันจะมีไฟแสงสีแหละค่ะนี่นี่นี่มันจะเป็นน้ำพุแต่ว่ามันจะมีไฟแสงสีนะ มันจะมีไฟแสงสีแล้วก็จะมีความสวยงาม บอกได้เลยว่าที่สุดนะ ห้างนี้เปิดตัวไปก็ตอบโจทย์ ให้กับนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันเยอะจริงๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมากันเยอะแยะมากมายอยู่ครับบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับไป อันนี้ผมจะพาทุกคนเดินดูอาจจะอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะก็เอาแบบคร่าวๆนะครับรีวิวแบบคร่าวๆ <coughs> คนลาวเขาผู้ใดอยากมาสามารถมาได้เลย นั่งรถมาลงอยู่ที่สถานีสีลม หรือว่าสถานีลุมพินีนะ เป็นรถไฟฟ้านะ รถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะ เข้ามาได้ หรือว่าจะมารถไฟ พี ที เอส ก็มาลงอยู่ที่ ไอ้ถนนสาหร่ายแดง สถานีสาหร่ายแดงนะ ไปเอามามา บอกได้เลยว่าสุดนะครับ สวยงามจริงๆนะครับที่นี่ ใครมาเมืองไทยนะครับ ไม่มาที่นี่ถือว่าไม่มาไม่ถึงที่นี่นะครับ บรรยากาศกำลังพอดีนะ วันนี้แดดมันบ่ออกนะครับพี่น้อง บรรยากาศแบบงามหลายแดดกำลังแบบบ่มีแดดเลยนะ บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีนี่ โอ้ พี่ใหญ่นะครับ บึกเลย สุดยอดนะครับ มาเที่ยวกัน ครับ สังเกตดูนะครับ คนจะมากันเยอะมากๆนะครับ วันหนึ่งนี่บอกได้เลยว่ามากันเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ วันหนึ่งนะครับ มันจะเป็นจุดชมวิวเยอะจริงๆนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวเหมือนกันนะครับ ตรงนู้นนะ แล้วก็แฟนแฟนกล้องมาให้ดูหน่อยอ่ะอันนั้นก็จะเป็นจุดชมวิว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้ น้ำพุนะ ถ้าตกกลางคืนมันจะมีไฟแสงสีที่บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆ จะเป็นไฟแสงสีนะ และเราก็สามารถเข้าไปข้างในได้นะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรเข้าไปได้เหมือนกันครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสงสีนะบอก อันนี้มันจะมองเห็นข้างล่างนะครับ มองเห็นชั้นล่างที่เราอยู่ แต่ว่า จะเป็นช่วงกลางคืนนะ ช่วงกลางคืนจะมองเห็นชัดเจนนะครับ ช่วงคืนมันจะมองเห็นชัดเจนนะ แต่ว่ายังเว้นสิเพิ่นจะมองบ่เห็นว่ามันกระท้อนแสงแดด แต่ว่าย่ำคืนเราจะมองเห็นข้างล่าง จะมองเห็นแบบคนขายของขายอย่างอยู่ข้างล่าง นะ อันนี้นะ เขาสิมองเห็นข้างล่าง แต่ว่าต้องเป็นยามคืนเท่านั้น เป็นยามคืนเท่านั้นนะครับ ถึงจะมองลงไปข้างล่างเห็นทั้งหมดนะเพราะว่า บอกได้เลยว่าข้างคืนนี่บางคนอาจจะกลัวได้นะครับ เพราะว่ามันจะมองเห็นข้างล่างทั้งหมดนะเพราะว่า สนุกสนานนะครับ บางคนถึงกับเปียกน้ำเนาะ อันนี้เป็นการเล่นเนาะมันมันสนุกจริงๆอะนะครับ ใครมาก็อยากบอกได้เลยว่า ดูนะครับ เด็กบางคนถึงเปียกน้ำเลยนะครับ เพราะว่ามัน มีความสุขอะนะ มันแบบ friendly มันแบบ ความสุขอะนะครับมันพูดไม่ได้นะต้องดูเอาเองแล้วกันนะครับ บางคนมาก็มาเล่นมาอะไรนะครับดู ถ้าตกกลางคืนมันก็จะมีไฟแสงสีอย่างที่ผมบอก มันจะเป็นไฟแสงสีที่มีความสวยงาม นะครับ ลงมาดูนะครับ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับเพิ่งเปิดตัวไป รวมๆแล้วก็เกือบเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับนะเพิ่งเปิดตัวไปรวมๆแล้วเดือนเดือนหนึ่งเต็มๆนะเปิดตัวไปตั้งแต่ นู่นแหละครับคือ ประมาณนั้นแหละเปิดตัวไปตั้งแต่วันที่สี่เนาะเดือนก่อนๆผ่านมาก็ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะ จะเป็นจุดชมวิว ที่บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ <laughs> เล่นกันอย่างนี้นะครับ มันมีความสุขอะนะ สนุกสนานมันมันได้อรรถรสในการ เล่นการสนุกสนานนะครับ ดูนะครับบางคน เปียกน้ำเปียกอะไรนะเล่นกัน โอ้ สุดยอดจริงๆไป จุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดชมวิวนะครับเรามองเห็นกรุงเทพนะกรุงเทพมากมายนะครับส่วน บอกได้เลยว่าจะเห็นตึกกรุงเทพนะ ฝั่งนู้นก็จะไปทางสยามนะสยามแล้วก็อีกฝั่งนี้ก็จะเป็น ไอ อันนั้นก็จะเป็นวันเมนคอกนะเป็นห้างวันเมนคอกติดกับห้างวันเมนคอกนะ คนไหนอยากมาก็มา ส่วนที่เรามองเห็นนะครับตึกที่เยอะๆไปได้มากมายนะครับอันนั้นเป็นศูนย์เศรษฐกิจนะครับ เป็นศูนย์เศรษฐกิจนะครับนะเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะที่ เอาไว้ไปวิ่งออกกำลังกายหรือว่าไปถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าคนแบบมากันเยอะจริงๆนะวันหนึ่งนี่บอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับมาวันต่อวัน เพราะว่ามันมีความสวยงามและมันได้ธรรมชาติธรรมชาติในที่นี้ก็คือสวนนะครับเป็น สวนใน ลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยในตอนนี้นะ เป็นอีกสวนหนึ่งที่มี ผู้คนเยอะแยะมากมายและสร้างกระแส ให้กับ นักท่องเที่ยวนะ เป็นเยอะเยอะมากๆนะ ดูนะ มองไปก็ดูนะอันนั้นจะเป็นจุดชมวิวนะครับ ที่เราขึ้นไปถ่ายมาให้ดูตอนต้นนะครับถ่ายก็ขึ้นไปถ่ายตรงนั้นแหละครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับดูนะครับ อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับเต้นรำนะ ก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะ นี่เป็นการเต้นที่มีความสวยงามเหมือนกันนะครับ มองมาก็จะดูแหละครับตึกที่มีความสวยงามนะ บอกได้เลยว่าที่สุดจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงนะ การแสดงก็ถือว่าดูไปพร้อมๆกันนั่นแหละครับทุกคนก็สนุกสนานกันไปนะครับเป็นอะไรที่ที่สุดของที่สุดเหมือนกัน มีความสวยงามนะครับคนไหนอยากมาก็สามารถมาได้เลยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับนั่งรถไฟ เอ็ม อาร์ ที หรือว่านั่งรถไฟ พี ที เอส มาลงที่นี่ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆนะครับสะดวกสบายมากๆนะ คนไหนที่ต้องการอยากจะมาอยากจะตามเรามาเห็นคลิป เฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะตามมาก็สามารถมาได้เลยไหมเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศตรงนั้นดูแล้วก็จะได้มองเห็นรถไฟวิ่งนะวิ่งผ่าน ผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่รถไฟมันวิ่งมา วิ่งผ่านมานะทุกคน มาดูกัน บอกได้เลยว่าสวยงามนะทุกคน บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ คนไหนไม่มา บอกได้เลยว่าถ้ามาเห็นตัวจริงนี้จะสวยกว่าในรูปหรือว่าในโลกโซเชียลนะครับแต่ว่ามาเจอจริงๆดูนะครับดูบรรยากาศนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาประมาณสัก บ่ายนะผมว่าน่าจะบ่าย บ่ายสองโมงนะบรรยากาศแบบดีมากๆเลยนะทุกคนบรรยากาศแบบกำลังแบบพอดีนะครับ ดูนะครับเนี่ยผมจะมาให้ดูนะ มา กล้องมา วันนี้ผมจะมาให้ดูรถรถไฟที่วิ่ง ผมจะมาให้ดูรถไฟนะครับที่วิ่งผ่าน ดูนะครับรถไฟ นี่ครับทุกคนมองมาก็จะเห็นรถไฟนี่ครับรถรถไฟ พี ที เอส นะ เราสามารถขึ้นรถไฟตัวนี้มาลงที่สถานีสาหร่ายแดงได้นะครับตากล้อง ก็บอกได้เลยว่าสุดยอดเหมือนกันนะ นั่งรถไฟมาลงอยู่ที่สถานีสาหร่ายแดงหรือว่านั่งรถไฟ เอ็ม อาร์ ที มาลงอยู่ที่ สีลมหรือว่าไอ้สวนลุมพินีนะก็สามารถเดินมาได้เหมือนกันนะครับจุดนี้บอกได้เลยว่ามันสวยงามมากๆนะ บางคนอาจจะเห็นในสื่อโซเชียลต่างๆนะแต่ว่าผมอยากให้มาเห็นบรรยากาศตัวจริงให้เห็นบรรยากาศจริงๆแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่า ที่สุดของที่สุดเหมือนกันนะครับนะ ผมก็มาครั้งนี้มามาเป็นครั้งที่สองนะครับตั้งแต่เปิดตัวไปนะครับผมมาช่วง เปิดตัวไปประมาณ สองสาม วันนะครับผมก็มานะก็หลายๆคนก็คงเห็นแล้วนะครับ มาก็ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ แล้วก็วันนี้ก็แล้วก็แล้วก็วันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่ครับทุกคนตึกที่เรามองไปนะครับตึกตรงนั้นจะเป็นตึกไอ้วันแบงคอกนะครับวันแบงคอกนะ เราสามารถถ้าคนไหนอยากมาก็สามารถไปลงตรงนั้นได้เหมือนกัน ไปลงตรงห้างวันแบงคอกได้เหมือนกันนะครับทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้พาทุกคนเดินทั่วทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราเอาแบบเรียวๆเอาแบบสดๆนะครับก็เอาแบบ แค่จุดที่ว่า หลายๆคนก็หลายๆคนเขาก็คงมารีวิวกันหมดแล้วล่ะครับแต่ว่าเราแค่อยากมาพูดถึงแล้วก็เอาแบบคร่าวๆนะครับนะอาจจะไม่ได้พาทุกคนเดินชมทั้งหมดเนาะเพราะว่าเราก็ ก็คงไม่ไหวนะค่าเดินชมทั้งหมดนะทุกคนนะคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะคนไหนอยาก คนไหน สนใจอยากมาก็อย่างที่ผมบอกแหละตั้งแต่ต้นคลิปสามารถมาได้เลยนะนั่งรถไฟมาได้เลยนะครับ ถ้าผมพูดพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยกันนะทุกคนนะ คนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้รู้สึกว่าคอแห้งๆนะครับทุกคนเพราะว่า อยู่น้ำนะครับยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับทุกคนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผม